ป๊าด พี่น้อง บักพริก บักพริก ปลูกไว้สามต้นหนึ่งก็ได้พี่น้อง บ่คิดว่าเพิ่นสิต้นใหญ่ต้นยาวปานนี้ นี่ล่ะจ้า เพิ่นเอิ้นบักพริก นี่ บักพริกเครือหรือบักพริกกะเหรี่ยงพี่น้อง พู้นนะ เบิ่งนะ ต้นใหญ่ต้นโต ต้นเบ้อเร่อเบ้อเต๋อเลยพี่น้องเอ้ย พู้นนะ ลูกกำลังสุก อุ้ย พู้นนะ แดงจึ่งขึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย โพดโพ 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 อู้ เยอะแยะไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ต้นเพิ่นกำลัง พู้นล่ะ ต้นก็อลังการงานสร้าง ว้าย โพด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  ดกขนาดพี่น้อง โอ้ย ปลูกซ้ำสามต้นนี่ก็พออยู่พอกินนั่นล่ะพี่น้อง บ่ต้องปลูกหลายดอกจ้า หน่วยนี่เรื่องดกนี่บ่ต้องห่วงเลยพู้นน่ะ อุ้ย พู้นน่ะ ป๊าด อากาศก็ดีดีแหม นั่นๆๆๆ มาทางพี้ มาทางพี้บัดนี้ พริกชี้ฟ้าบัดนี้พี่น้อง ป๊าดโธ่ มาโพดมาโพแท้บัดนี้ โว้ย โอ้ย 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 งามแท้น้อ งามแท้น้อ พู้นน่ะ พี้ กินเบิดบ่แนวนี้ พู้นน่ะ โอ้ย จักสิเริ่มจากหม่องใดก่อนล่ะพี่น้อง โพดโพพะโลพะงานพู้นน่ะ หม่องนี้อีก ปลูกเบิดไป จั่งซี้เด้อพี่น้อง เพิ่นบอกว่า ถ้าแม่นบักพริกอันต้นหรือว่าพริกกินหมากนี่ เพิ่นบอกว่าให้ใส่ขี้วัวผสมขี้ไก่ เพิ่นว่าจั่งซี้ ยายบุ๋มลองเฮ็ดเบิ่ง โอ้ ได้ผลดีขนาดพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เบิ่งเด้อ สิพาเบิ่งเหง้าเด้อจ้ะ นี่ๆๆ ต้นนี่ ป๊าด พี่น้อง โพด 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 โพดกับบักพริก ยายบุ๋มออนซอน ออนซอน ออนซอนคัก โพดบักพริกหลาย โอ้ย ภูมิใจ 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 อักลากอยู่พู้นน่ะ บรรยากาศก็ดีคักพี่น้อง ย่างเข้าสวนยามมื้อแลงนี่ ว้า สุดยอดเลย พู้นน่ะ บ่ได้ย่างเข้ามาโดน มาเบิ่งบักพริกอีกเทื่อหนึ่ง อุ้ย พี่น้อง พู้นน่ะ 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 อะ โพดแท้ ฝั่งนี้บ่เท่าใด เพิ่นมักแดด ฝั่งนี้แดด ไอ้ฝั่งทางพู้นน่ะเป็นแดด เพิ่นมักจั่งซั้น ดู ดูพี่น้อง <sighs> เป็นตาสะออนเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกแหม นี่ละ ฮั้วสวน คักพะโลพะงาน โอ้ย ออนซอน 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 ย่างเข้าฮั้วเข้าสวนแต่ละเทื่อนี่ พู้นน่ะ นี่ล่ะพี่น้อง อยู่แบบบ้านๆ อยู่แบบฮั้วแบบสวนเฮานี่ล่ะ บ่ได้อยู่แบบหรูหราดอกพี่น้อง เนี่ย ปลูกไม้ประดับแหน่ ไม้กินแหน่พู้นน่ะ ตะพึดตะพือ มันก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง สุดยอดเลย ผักอันนั้นอันนี้ ชะอมชะเอม เลี้ยงกบเลี้ยงปลาแหน่ โอ้ บ่ต้องหรูหราหมาเห่าดอกพี่น้อง ส่ำนี้ก็พอแล้ว ชีวิตนี่ จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เอาเป็นว่าพาย่างชมสวนยามมื้อแลงเนาะจ้าเนาะ ประมาณนี้เลยจ้า